ทีนี้นักท่องเที่ยวจะเข้ามานะครับก็ต้องมีการพัฒนาเรื่องของถนนหนทาง
อืม
อย่างโยเทภูเก็ตนะครับตอนนี้ทางกรมทางหลวงภูเก็ตก็ออกมาสร้างความเข้าใจกับหน่วยงานและก็พี่น้องประชาชนนะครับในการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สองสามที่อาจจะมีผลกระทบในการเดินทางของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับ นายสุวิทย์สุริยาวงศ์นายอำเภอเมืองครับเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดินกิจกรรมพัฒนาทางหลวงผ่านยานชุมชนทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สองสามโดยมีนายยุทธนาพิทักษ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องข้าราชการการเมืองประชาชนในพื้นที่ก่อสร้างข้าวรวมนะครับ นายพิทักษ์นายยุทธนาพิทักษ์กับ พ่ออแขวงทางหลวงภูเก็ตบอกว่าโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดินกิจกรรมพัฒนาทางหลวงผ่านยานชุมชนทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สองสามตอนเมืองภูเก็ตแหลมพันว่า
อืม
ระหว่างกมสองถึงกมสามนะครับด้านขวา วงเงินงบประมาณยี่สิบสามล้าน
อืม
แต่จะดำเนินการขยายความกว้างของผิวจราจรและก็ปรับปรุงทางเท้าโดยการจัดการประชุมครั้งนี้ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเหตุผลความจำเป็นให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับรวมถึงให้ได้เข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นกับโครงการซึ่งการดำเนินการโครงการนี้กับการเพื่อให้เกิดความสะดวกความปลอดภัยให้กับผู้ใช้เส้นทางและก็ลดการเกิดอุบัติเหตุต่อประชาชนผู้ใช้เส้นทางด้วยครับ
ครับนายสุวิทย์กล่าวว่าการดำเนินโครงการนี้นะครับเพื่อช่วยให้การเดินทางของประชาชนผู้ใช้เส้นทางและผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวเกิดความสะดวกและก็ปลอดภัยซึ่งการพัฒนาให้ดีขึ้นก็มีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่นะครับการประชุมก็มีการชี้แจงประชาชนให้ได้รับทราบและการดำเนินโครงการใดๆก็ตามยื่นพื้นฐานของความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนโดยรวมเป็นที่ตั้งนั่นเองนะ
ครับ
เมื่อที่ว่าเลยครับเดี๋ยวเรา
อืม
ก็ยังลุ้นในเรื่องของจะเป็นเจ้าภาพเอ็กโปสองพันยี่สิบแปดวันนี้นะ
ก็ อ่าครับใช่ครับ
การก่อสร้างเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องดีนะครับที่จังหวัดภูเก็ต